สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ ที่สำคัญที่จะเติบโตเป็นเป็นแรงงาน นำพาประเทศชาติสู่อนาคต
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานกล่าวเปิดงานและให้โอวาทเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติพร้อมมอบทุนการศึกษาและของขวัญวันเด็ก มีพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆจากชุมชนแฝดดินแดงลูกหลานของพี่น้องแรงงานเข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่นณบริเวณโถงชั้นล่างอาคารกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงกรุงเทพ นายพิพัฒน์กล่าวว่ากระทรวงแรงงานให้ความสำคัญในการพัฒนากำลังคนของชาติทุกช่วงวัยโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้ได้รับการศึกษา มีทักษะความสามารถ มีความฉลาดทางปัญญา อารมณ์ และมีจิตสำนึกความเป็นไทย โดยมีการจัดตั้งศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์เด็กเล็กกระทรวงแรงงานกรุงเทพมหานคร ศูนย์เด็กเล็กและมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมสวัสดิการและลดรายจ่ายของครอบครัวพี่น้องผู้ใช้แรงงาน สำหรับน้องๆในวัยเรียนกระทรวงแรงงานพร้อมพัฒนาทักษะและส่งเสริมโอกาสในการทำงานเพื่อเป็นการสร้างรายได้ในระหว่างเรียนเพิ่มประสบการณ์ให้มีความพร้อมในการทำงานหลังเรียนจบ สำหรับงานวันเด็กที่นี่มุ่งหวังให้เด็กๆได้ประสบการณ์และเล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำงานเพราะในอนาคตจะเข้าสู่ระบบการทำงานในอาชีพที่แตกต่างกันไปตามความถนัด ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมให้ได้รับประสบการณ์ความรู้ผ่านการเล่นกิจกรรมที่หลากหลายเช่นอาชีพในฝันโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรวงล้ออาชีพรวมถึงการแสดงบนเวทีการออกบูธกิจกรรมเล่นเกมแจกของรางวัลตลอดจนสอดแทรกความรู้ด้านแรงงานประกันสังคมและความปลอดภัยในการทำงานทั้งนี้บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคัก